ครับชาวมือไม้ท่านก็วันนี้เรามากับ
แต่ยังไม่เห็นข้างหน้า
MG5 นะครับสีเหลืองคันใหม่
อ่า
แล้วก็จะเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์เนาะมีผู้โดยสารทั้งหมดสี่ท่านนะครับ
อ่า
แล้วก็สัมภาระอยู่ที่อยู่ข้างในนี้อีก นี่ มีฝาท้ายในในฝาท้ายเนี่ยมีสัมภาระทั้งหมดเลยสี่คนนะครับ
เต็ม เป็นร้อยโลแน่นอน
แล้วก็มีผู้โดยสารอีกสี่ท่านนะครับ แล้วก็
อ่ะ จะเติมมา
เราจะมาดูอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ
ที่เปลือง
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำมันอยู่
สุดจริงๆแล้วเดี๋ยวไป ถึงบุรีรัมย์เราก็จะเติมเข้าไปให้ถึงคอ
เต็มถังนะครับ ดูว่ามันอยู่ขอบฝาพอดี พัน
สองร้อย
สองร้อยยี่สิบห้านะครับ
ยี่สิบห้า
เลขไมล์ เลขไมล์ที่เริ่มเติมน้ำมันจากกรุงเทพนะครับ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า กิโล ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันแถวกรุงเทพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไปเติมอีกครั้งเนี่ยที่ไหน และกิโลเมตรที่ใช้ไปกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับอัตราการสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะครับ ใช้น้ำมันกี่ลิตรเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันครับ อีกอีกครั้งหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันปลายทาง
นี่ขึ้น สามร้อยสามสิบเก้ากิโลนะครับ เอเวอเรสต์ตรงนั้นขึ้นว่า สี่ร้อยเก้าสิบสาม ดูว่า จะเป็นไปตามนี้หรือไม่
นะการเดินทางของเรามีรถนำปลอดภัยแน่นอน
เอ อนี่เป็นไง
ก็ซื้อของในปั๊มพีทีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ น้ำมันตอนนี้ยังเหลือเยอะเลย เดี๋ยวไปเดินทางกันต่อ
ความเร็วใช้งาน
ถึง บุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็ จากสี่ชั่วโมงครึ่ง สี่ชั่วโมงครึ่ง ตีหนึ่งสิบแปดนาที ก็ เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็
เดี๋ยวไปดูหน้าจออ่ะเติมเหมือนเดิมไปดู
นี่กำลังเติมน้ำมันอยู่ อ่าใช่อยู่เต็มเต็มเลย
อ่าเนี่ยเห็น
โอเค
อ่ะ
เติมไปทั้งหมดสามสามลิตรกว่า สี่พันหกร้อยกับอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขัน Endurance นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ทีมเราก็ได้คว้าอันดับที่ แปด ในรุ่น Division สี่นะครับแล้ว วิ่งจบไปอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ เอ็ม จี ที่มอบรถสำหรับการเดินทางมาสนามบุรีรัมย์ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนขับเลยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงในการขับรถ เอ็ม จี สำหรับการเดินทางมาครั้งนี้ครับ
ครับก็ การขับ เอ็ม จี นะครับผมได้ขับจากกรุงเทพมาถึงบุรีรัมย์นะครับผมก็ประทับใจทางช่วงล่างนะครับก็แน่นหนึบดีนะครับ อาการตัวรถไม่มีโยงครับส่วนอัตราเร่งถ้าได้ลอยๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็ขอขอบคุณ เอ็ม จี ด้วยนะครับ